ส่วนนี้ก็จะเป็นเลดี้สค่ะ อันนี้ก็คือเคล ส่วนอันนี้หัวผักกาด อันนี้ผักกาดหัว อันนี้ก็กระหล่ำปีเหมือนกัน อันนี้ สลัดค่ะ อันนี้ก็สลัดเหมือนกันคนละสายพันธุ์ นี่ค่ะ อันนี้ฝนเริ่มมาอีกแล้ว ปล่อยๆอีกแล้ว โอ้ย มันไม่เจอแดดหลายวันแล้วกล้าผักเรา ต้องเอาไอ้ ไอ้นั่นมาฉีดแล้ว แบ็กบอล ที่เราผสม เชื้อราตัวดีค่ะ ฆ่าเชื้อราตัวร้าย ฆ่าแบคทีเรียตัวร้ายที่มันจะมาทำให้กล้าผักเราเหลือง เป็นอินทรีย์ค่ะ ลูกสาว ไอ้วิจัยมาจากมหาลัยธรรมศาสตร์ เขา เขาเรียนไอ้นั่นมา เขามาให้แม่ทดลอง เขาเรียนจบไปสาขา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เศษพวกนี้นะคะ ก็ได้ผลดีอยู่ เดี๋ยววันหลังจะ จะ จะเอ่อทำวิธีผสมให้ดูค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาชมต้นผัก หน้าบ้านกัน กล้าผักค่ะ ฝนยังไม่หยุดตกเลยค่ะ วันนี้ มีผลมากกับกล้าผักเรา กลัวจะเป็นเชื้อรา เพราะว่าเขาไม่โดนแดดหลายวันแล้วค่ะ ที่บ้านเพื่อนๆเหมือนกันไหมคะ น่าจะเหมือนกันทั่วประเทศเนาะ นี่ค่ะ ปัญหาใหญ่เลยบ้านเรา อันนี้เริ่มจะเหลืองๆอยู่นะ ผักกะหล่ำปี ต่อมาก็จะเป็น ไอ้ เนี่ย สลัดค่ะ สลัด ตรงนี้ก็จะเป็นพริก อันนี้ก็สลัดเหมือนกันค่ะ ที่รู ว่างๆตรงนี้เราขายไปค่ะ นะคะ ต้นกล้าพริกเราขายต้นละบาทนะคะเพื่อนๆ พริก อันนี้ก็ขาวปีค่ะ ขาวปีพันธุ์แบบนี้เลย หัวแน่นๆเลย อันนี้ก้าละบาทเหมือนกัน ที่รูโบโบนี่เราขายไปนะคะ เมื่อวานขายขายเมล็ด เอ้ยไม่ใช่ขายกล้าพันธุ์ไปค่ะ แต่เขาโดนฝนจะออก เหลืองๆแล้วเนี่ย ไม่โดนแดดหลายวัน นี่ค่ะ เวลาลูกค้ามาก็ซื้อ จะเลือกต้นใหญ่ๆให้ ต้นเล็กๆก็แถมไป เรากลัวเขาจะเป็นเชื้อราก่อน มันยังไม่ได้เจอแดดเลยเนี่ย หลายวันละ อันนี้ก็ขาวปีเหมือนกันค่ะ อันนี้เพิ่งจะลง อันนี้น่าจะเป็น เสียงรถดังมาก ติดถนน อันนี้น่าจะเป็นผักไอ้ กวางตุ้ง บล็อกฉ่อยเนี่ยลงไปแล้ว กำลังงอก อันนี้มะเขือเปราะค่ะเพื่อนๆ มะเขือเปราะ อันนี้ก็จะเป็นตังฉ่าย ส่วนนี้เป็นพริกหวาน พริกหวาน ต้นจะงอกหรือยัง ที่เอานี้ไว้กลัวฝนกระแทกเขาค่ะ น่าจะเอาออกได้แล้ว เดี๋ยวกลัวเป็นเชื้อรา มีสี มีสีเหลืองแล้วก็มีสีแดงค่ะ อันนี้สีแดงแต่ก้านี้ อันนี้พริกเหลือง พริกหวานค่ะ อันนี้ก้าอะไรไม่รู้ต้องถามพี่ทิพย์ อันนี้ก็มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศนี้จะเป็นต้นละสิบบาท อันนี้ใบแมงลัก แมงลักก็สิบบาทเหมือนกันนะคะ อันนี้แคป่า อันนี้แคป่า อันนี้ต้นยอ อันนี้คือเคลค่ะ เคลใบหยิก โดนฝนอีกแล้วเคล เมื่อกี้นี่กำลังดีเลย อันนั้นคือหัวโคลัมบิ กะหล่ำปม อันนี้กวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะเพื่อนๆ กวางตุ้งฮ่องเต้ นี่ อันนี้ปลูกโชว์ นี่ก็คือสลัด นี่ค่ะ ขายดีมากเลย นี่สลัดต้นละบาท อันนี้ มะเขือเทศ มะเขือเทศกำลังจะผลิดอก นี่ไงดอกเขา มะเขือเทศงามงาม ฝนตกแต่ก็ไม่มีปัญหาเหมือนกล้าผัก อันนี้ผักกาดอะไรไม่รู้เรายังไม่รู้ชื่อเลย เห็นลูกสาวเอาเมล็ดพันธุ์มาแล้วก็ปลูกไปงั้นน่ะ ของเกาหลีค่ะ อันนี้ ต้นนี้ แล้วก็นี่ก็เป็นมะเขือเปราะ ต้นใหญ่แล้ว พอที่พร้อมที่จะลงได้แล้วเนี่ย อยู่ในกระถาง ส่วนนั่นน่ะ ก็จะเป็นกะหล่ำปีค่ะ กะหล่ำปี กะหล่ำปีโหระพาเสียบยอดไว้ข้างๆ อันนี้ดาวเรือง แล้วก็จะมีพริกหวาน พริกหวานก็มีค่ะ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นไอ